พี่น้องอยู่ในท่าเตรียมแล้วอยู่ในท่าเตรียมแล้ว
ว่า พา มากันอ่ะ เอาเสียงเสียงกูมากันอ่ะ กูสิประกาศใส่นี่ นี่แทงงัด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 มึงกันน่ะ อ่ะพร้อมแล้ว หาง พร้อมไป เออ หนึ่ง สอง สาม เอาทำไม เอา หนึ่ง สอง สาม เออเออ ว่าแล้วแทงงัดแทงงัดแทงงัด นี่ล่ะ จะเจอมานานแล้ว
ห่วยคือว่าเต้นเนาะบาดหูเต้นอยู่เว้ย
ออกแหมาทุกคน คือว่าไดครับผม
ชืบมา
ไม่
<laughs>
ยาวน้ำปลาบ่
วาดยาวน้ำป่าดิ
ได้อยู่ยัง
เต้นยังบ่
ทางนั้นได้ผัวบ่
ใช่ล่ะ
เออเอาไหมเฮา
ใช่ล่ะ พูดได้เต้นแล้ว เต้นอยู่เต้นอยู่
พูดอ่ะพูดพูดปลาที่ตัวตัวเมียอยู่แหนี่นี่พูด
ตามโอ้ย
ไปกันไหนนี่
ปลาตาบอดบ่อยู่ทางนั้น
โอ้ย อาถู
ฮะ
เออ ว่าแล้ว
โอ้ขึ้นละยี่สบ
มาแล้วบอกเออลูกพี่
นี่
พี่
จะมอง
จ่อๆเลยครับ
เบิ่งมัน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  แมงป่าตาบอด
ปาตบอด
ทางแน่ทางแน่
เอาทางไหนที่เป็นตะวันแท้ เดี๋ยวจะแตกมาดอก
เออได้เหรอโอ้ยสองเลย โอ้ขึ้นสามเลยเว้ย ปาดถู นี่พี่น้องปื๊ดถู สี่ เอาปลดไปแล้วง่ายดอกเฮา ปลดไปแล้วง่ายดอกครับพี่น้องนี่ เออ เอาเอา ได้อยู่ได้อยู่ เอาละแม่ เอาวานต่อเลยเดี๋ยวโพสให้ โอ้เขาทาอยู่แหละพี่น้อง นี่ เอา
ต้องการ สายแหได้บิ๊กคือ
ได้ล่ะ ป้าดทั่ว
ไหนล่ะ
คุณดิโอ้ย นี่พี่น้อง
บักรุ่นบักแปดเก้าโลบุล่ะ
ปลาตัวปลาอย่าง
ระบึกระบึก
ปลาบึกปลาบึกบะ
ปาด
บึกหรือสวาย
ระบึกไง โอ้ยเนี่ยเราก็แน่นอนแต่ว่า
แห่บ่เป็น
นี่คือดีแล้วพี่น้องโอ้ยเขาทาอยู่ ปลาได้กันทั่วหนาอยู่ครับถือว่าโอเคอยู่ครับ
แหไหม
เฮ้ย โอ้ยเดี๋ยวลามไปเอ้า
เบิ่งเราเบิ่งเราอีกตู้เหมาเลยป่านนี้
ดินตามรถโอ้ยข้าเดี๋ยวขึ้นอยู่พี่น้องไปเบิ่งอื่นก่อนเนาะ เออ สางแหให้กัน สองแห เออมารถ ขึ้นใกล้ดิ เอาวันน้ำลงเอาเลย ไหนล่ะ หอบขึ้นเอา ปาด โอ้ย
บาทเดียว
อืดบาทเดียว
บาทเดียวแน่
ปลายังล่ะนั่น
ปลากระโห
กระโห่บ่ครับ
กระโห
ปลาโถ
ซอยแล้วเนี่ย
ไหนล่ะ
นี่นี่นี่นั่นกระบาทนึงนี่กับเราถึงสองบาท
สองบาทหนึ่งบ่นี่
บาทเดียวนี่
ปาดโถ
เราถึงสองบาท
สองบาทพี่น้องว่าขันเอ้ย
เขาสิไปได้เนาะเขาว่ายน้ำบ่เป็นเนาะ เจ้าก็ได้เนาะอ้าย
มึงก็ดอกปลาขึ้นมานี่ ปลายัง นี่เราพื้นนี่เราลงตึกนะ โอ้ปลาเปลี่ยนแล้วพี่น้องมานี่ แม่มันจับปลากับอะไรนะ <laughs>
เจ้า
มันตื่นมันตื่นเต้นมันเลยเฮ็ดหยังบ่ถูกเลยกวักเลย โอ้ยหัวสัก ก็น้ำหนักอันเอ็มร้อยบ่ไม่ได้เจอ จะก็โตดเอาโตดเอาแท้
เย็นเนาะฮ้อนเนาะ แต่ก็พ่อใหญ่มาไปบ่ ไป ไป หาพ่อไปใส่พ่ออยู่ไส ใส่พ่ออยู่ไสใส่ ใส่ ใส่ บอกพ่อใหญ่กันนะ พ่ออยู่ไส ใส่ นั่นบ่บ้านแฮนั่นบ่ โอ้นั่น ไปบ่ไปขี่หลังขี่หลังไป ไปขี่หลัง
กรรมการก็
ไปดอก เดี๋ยวพ่อใหญ่ว่าจมน้ำตาย
พื้นนั่นขึ้นพื้นนั่นขึ้น
ไปดอกนั่งอยู่กับแม่ นั่งอยู่กับยาย ตกแล้ว
โอ้ โห
นั่งอยู่กับแม่ กับยาย
โอ้ โห ว่าอย่างว่า
มึงเนี่ยเหีย
ขาดแล้วขาดแล้ว
เดี๋ยวไงก็จะไปจังร้อยเอาพื้นนั่นใช่ไหม
เอาพื้นนั่นขึ้นมานะฮะบัดท้ายมันตายคาแห เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ย จักเทียล่ะนี่เชิญได้
มีตัวหนึ่งอยู่ในกระสอบ
สูสีอยู่นี่
ที่ออกมา
เอาเที่ยวออกไทยไทยคนไทย
สอบครับ
โอ้ยังเนี่ยปาด
ตัวนี้ยังไง
สูสีอยู่ สูสีก็แปดลูก
ปาดพ่อบอกลาได้ปลาตัวนี้ดีว่ะ
ไปไกลดูไปไกล
ไปไกล
เงี้ยเงี้ย
ไปใส่กระชังไว้ลูก
ไปไกลพ่อ
เออจะดูมึงยัง
ยังลงน้ำเด้อ
ถอยมาลูกถอย
เข้านะทั้งวัน
บอกลาไปก่อนเขาเลย ก็วางไว้ซะก่อน
ปวดบ่ผม
บ่เสียแหซะบ่หวานนี่ ตัวนี้หาโอ้ได้บ่นี่
ตัวนี้บ่ครับ
เอาลงในเงียงมันน่ะอีหล่ะ
สิบโลครับ
เนาะ
สิบอยู่
พ่อบอกลาขึ้นปลาตัวนี้เนี่ย
ก้อนนี่
ตัวนี้ก็ลูกอีกว่านี่
แบกใจยังไม่ถึงยังติดคนน่ะแล้ว
อยากคนเข้าหามไปโลด
เว้ย
ไอ้ สิบโล ตัวนี้ก็ตัวนี้ก็ลูกชายอีกไหม ตัวนี้กลัวเลยป่าตัวนี้กลัวปากหลายเนาะ
ตัวใหญ่อีเดีย
คนละคนน่ะป่านั่น
อยาก
ตึกได้เนาะบ่ใส่อันนั่นจักเทีย
กอดอุ้มอยู่บัดนี้
เอาสองตัวไปสร้างเทียเดียวด้วย
ก็เจ้าให้ได้ก็เจ้าให้ตัวใหญ่ที่สุดในหนอง
เฮ้ย พี่น้อง
แต่มันใหญ่ที่สุดแล้วล่ะนี่ มึงแน่เนาะ
เอาปกติอย่างน้ำปลาตัวหน่อยมันสิรูด
มันสิรูดกดช้อนได้มาลูกหลานเลย หมอตึกได้เนาะไม่ยังไง ปลาบึกสองตัวตัวทอคนนี่ใหญ่กว่าคน เลย
ตัวซ้ำกันเลย
เอาไปสั่ง
ตัวนี้ใหญ่กออยู่หรอวะ
นี่แหละบ้านนี่ไปอยู่แม่นปลดออกบ่ได้
แม่นไปทั้งแหลูก
เอาขึ้นไล่เอาขึ้นแล้วเอาบ่ได้เอาออกบ่ได้บาท
ไป
ลงมาเบิ่งปลาบึกไง
มาเบิ่งอัน มาเอาไปเอาแล้วมาแล้วมาเอาคน
ได้อยู่แล้วนี่ได้โล
ไปแม่ ล่ารางวัลนั่นก็แม่นที่นั่น
น่าจะแม่น เอาไปสร้างทั้งสองตัวเลยเอาใจกระสอบไป
ใช่แม่ ไอ้ปลาบึกไอ้โซ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เราออกจากแหซะแม่
ลงจะหัน
เดี๋ยวจะไปใกล้
ไปใกล้ได้ล่ะมีแหลมมาจากหลาย
แหลม
คักแค่นั้นจำมีดแล้ว
เอ้ย
ผู้เจ้าอยู่บ้านใดผู้ใดป่า
โอ้ย
บ้านนี้แหละครับ
บ้านใดนี่แหม
ที่ถาม
นี่แหมบ้านใดนี่แหม นี่แหมบ้านใดนี่แหม
เอาแม่นซะบ่เอายายโมโหจักเนาะ
มียังอยู่ที่
ยังนะครับ
โอ้ย ซากลากอยู่นี่ก็ได้
แต่ว่าทางนั้นก็ได้หลายอยู่ในผมก็จะเอามาปล่อยหลาย
ก็จะเอามาปล่อยไงก็จะมาปล่อยหลายโมโหจักได้บ้านลูกเขยเจ้าที่ ผู้ใดลูกเขยผู้
นี่เดี๋ยว
บ่แม่นผมดิ บ่แม่นผมมาแต่อื่นผมมาแต่ทางอื่นผมมาแต่พุทธองคุณ
โมโหจัก
โอ้อยู่นั่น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  เห็นแล้วมัน
โมโหจักเด้
เดี๋ยวเจ้าโลละร้อยขายเลยเด้อ
ขายเลย
เออขายรถยังแหว
เอาใส่กระสอบเอาใส่กระสอบไป
ขายเลย
นี่สอบ
เอาใส่กระสอบนี่
นี่มันปวดเอาตัวมันใหญ่
นั่นไหนรางวัลต้นต้นนี่ก็แม่นสิ
แม่น
โอ้
นี่
ทุกกับบ้านหลานแต่ฮะนี่
มาเป็นมูเนาะ
มันเป็นหมู่
ถ้ามากิโลละร้อยขายโลด
มือนั่นนั่นเขาเจ้ามาสอง
ใส่ลูก
น้องแฟบออกมาแฟบมาแม่ลูกมันแหลมๆนี่ล่ะนั่นเกี่ยวสวยมั้ยสิ
ต้องบางน้อย
เอาออกแล้วก็อุ้มโซ่ท้ายลูกแล้วก่อน
เห็นบ่เนาะ
โอ้ยจะเป็นเนาะ ลาอย่าไปใกล้ได้ลูกไม่นั่นนั่นนั่น
มึงซื้อโลนึงมึงจะได้หัว
พุ่นก็เจ้าได้อีกแล้วพุ่น มาลูกมาเจ้าป่วยหลาย
หักบ่ได้ หักเลย เออหักเลย โอ้เออ ถูกต้อง
ต้องเล่นน้ำเนาะฮ้อนก็บ่ฮ้อนปลาก็ได้กินเลย
มันก็ย่านมันติดใจมันนี่อย่างนี้
มาลูกมาออกมาแล้วออกพี่มายืนพี่ก็เห็นลูกมา
แง่นะก่อน มันแดงเป็นงานแบบ
คุณก็ลูกกันนะ
เพิ่นได้ตัวเดียวแต่ว่าเพิ่นหามันมาเอา
เฮ้ยคุณซ้อนเนาะนี่แม่เอาไปท้ายลูกเบาบุ้งอ่ะ เอาไปกระใส่กระสอบไปชั่งเราไปเอารางวัลน้ำข้าเจ้า
เออเอาอยู่จ้า
ตัวนี้แหละใหญ่ก็มู
เอาไปเอารางวัลเด็กเดียว
ได้แล้ว
เอาไปตัวเดียวก็พอนั่นตัวนึงแม่นพาดบ่ได้สองตัวเนี่ยยังว่าเราก็คือเลยเป็นตาย่านว่าตัว
ลูกกูท้ายลูก
ใช่ใช่เอาเอาสองเอาตัวนั้นมาแย่งกันอีกคิดว่าเอาตัวนั้นมาแย่งกันอีกจะได้
เอาเงียงมันไม่ตะยัน
ว่าจังหวะหมัน
จำมีดกันยังไงตะยัน มันเงียง
อ้าวยกไทยลูกงามก็ได้เบ้ย ตาตา
โซ่โซ่โซ่
เอาเลี้ยงงาม
เอาท่านบอเอาท่านบอลูกพี่ เอา
เอาแม่
ผู้ละตัวนี่เอา เอา
เนี่ยแล้วแน่มา
เอาท้ายท้ายมันเอาโว้
ไม่ได้ตึกดอกพี่แต่ว่าถ่ายรูปตื้อๆ ไม่ได้จับก็เอาดอก
ใส่สอบ
ไปไปเอาไป
ได้รางวัลอยู่ได้สองตัว
นี่เราโยนขึ้นมานี่นี่เนี่ย
นี่นะครับใหญ่กว่าหมูตัวนี้แหละ
มารอนี่แหละว่างั้นนะ
มีสองคน
สองคนไป
เอาไม่ถือได้เสียเมียถือฉันบอก แล้วไม่ถือได้
ว้ายก็ไปผู้ถือก็ถือเถอะตัวผู้สิถือแหก็ถือ
เจ้าที่ซาเล้งยังยาหัน ไป
เบิ่งกันแหลมๆมัน
ไปบ้าเบิ่งกันแหลมๆปักเสียเลยล่ะ
มึงสิชั่วอันนี้มึงนี่นี่นี่
โอ้
ไปแล้วครับพี่น้องเอาไปขายเอาไปสั่งก่อน
เอาทันบอเอาทันบอพี่ให้คือเขาก็นะ
ปลาถูก เอาไปสั่งแล้ววะครับพี่ ยังเนาะ ปลาถูก
ปักมือเจ้าไว้ค่อย
โอ้ยหาเบาก็เจ้ายังเรียนบาปก็เจ้า ความซื่อสัตย์ได้ตัว
โอ้ยสองตัวสองหรือสามแล้วนี่
ๆสองครับ
ปลาถูก
เอาใจใจออก
อุ้ยสามร้อยพี่น้องเอ้ย
มันปักแนะนำนี่โว้ย
โอ้ย ตา
เออ
แมนโชว์แมนโชว์
ปลาถูก คุ้มเลยสามร้อย
มีว่าทิพย์โลกประมาณนี้
หักเยียงกับว่าออก ถ่ายไว้นะถ่ายไว้นะครับ ปลาถูก
แมน
ถ่ายตะลูกนี่ล่ะเอ๋ลูกพี่ พี่มาถ่ายรูปกันนะ มาถ่ายรูป
เวียดได้แมน
เออ
เอาไปเพาะว่าโตนึง
ปลาปลายังกับพี่นี่ปลาบึกปะ
ครับ
เออตัวนี้ไงกว่าตัวนี้
เอา
เออถูก
เอา
ถ่ายรูปถ่ายรูปเลี้ยงนี่ดิ
โอ้แต่ถ่ายรูปกับม้วนแล้วมื้อนี้ ออนซ้อนคักเออ
หนึ่ง
สอ
สอง สาม ปลาน้ำไอแมนโตใหญ่กว่าว่ะปอด ออกสุดโอ้ยเทศบาลพวงทอง
ปวดแล้ว
ไป
สุดยอดสุดยอด
ยกได้ไหม
ไปเลย
ตัวใหญ่ไปว่างเงียงดิ
ไปเลย
เอาไปสั่งกันว่าพี่นี่
ครับ
เจ้าสิบอนซ้อนมาแมน
เจ้าคือว่าระวังเหยียบ
เออ
จะหาไปใส่ล่ะ
อ่อนซ้อนอ่อนซ้อน
ผมเอา
มันสิเตะเสียบเปี้ยเด้เด้
ทีมงานกะได้กับปิดกับปล่อยพี่น้องบ่ได้ปลาใหญ่น้ำเพิ่น ปิดกับปล่อย มาแล้วครับพี่น้องปลาใหญ่โอ้ปลาใหญ่ขึ้น
แหมาหลายด่างแล้ว
โอ้โหใหญ่โอ้บาดนี่
ไปรวดได้แล้วรางวัล
บ่ พี่น้อง
สั่งอยู่บ่
ปลาบึกปลาบึก
สั่งไปเข้าไปสั่งเลยเที่ยงกว่า
เห็นเบิ่งกันนะลูกสั้นโตนี่น่ะ
จับหูไว้
จับยกขึ้นแล้วมันได้เอาเลยเด้อ เดี๋ยวมามาได้เบิ่ง อันนั้นก็สามตัว
โอ้ได้รางวัลแล้วตัวนี้ตัวใหญ่ปานนี้
นี่นี่
ไปพ่อใหญ่
นี่
ว้าวว้าว เอาหมู่นั่นเงิน
คุณครับพี่น้อง สองตัวครับ คุณปลาหลาย
สอนกันเว้ยตัวนี้ยังโพด
ตัวนี้ใหญ่ก็
เอาเอาเอา
ไปเข้าออกไป
แบกไปเลยตา
ให้เพื่อนถ่ายรูป
โอ้ยเจ้าอันนั้นเด้อเบิ่งอันนี้
ยังมันปักเด้อ
ได้มันอยู่เป็นคู่เนาะสามตัว
สองตัวครับ ปลากระโห
สามตัว
โอ้ยปลาหลายพี่น้องเอ้ยพี่ตัวหนึ่งปลาบึกครับ กระโหครับผม นี่อย่างนี้ สามสี่โล
ห้าโล ปลากระโหตัวนี้
ปลาบึกครับขึ้นปลาจีน
กดกดเนี่ย
สองตัวเลย
ครับ
สาม
ปลาน้อยครับ
สามโอ้
ต้องมีปลาจีนครับ มันจะปวดแล้วว่ามันก็เห็นหอดจอบเนี่ย
ปลาหลายครับ
เกี่ยวแหตัวครับ มือแล้วมันเกี่ยว อันนี้มียังบาด โอ้สิบโลดีตัว
ตัวนี้ไหม ใครพร้อมผู้ใดบุเนาะ
ครับ อยู่ยังไงดอก
ฮะ
กินกับบัวได้มารถ รถกับล็อก
โอ้แหจักศอกครับดิ
ตัวนี้สิบสี่ครับ
โอ้สิบสี่ศอก
ตัวนี้สิบสี่ สิบเส้นบาทนะว่าปลดเนี่ย ขายเลย อันนี้ผมก็ได้ขายอยู่นี่เจ็ดร้อยนี่ มาขายหลายลงนี่ นี่ตะบ้านของ ที่ ผมจะสั่งนะดิ
พดกับว่าได้บ้าง
บดกับบ่ได้เลยบาทยุงกันอยู่ว่าหยัง
โอ้ยพี่น้องเอ้ยบาดนี้คักว่าบาด ปลากระไหล
ปลาหลายปวดบ่ได้เลยไง
หลายจนพดบ่ได้ครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งซอยกันครับ
ปลดบ่ได้
ครับปวดบ่ได้เลยครับปลาตัวนี้
หาหมองลูกบ่ค่อยพอหมองลูกอยู่ติ
พ่อหาลูกกูพ่อเลย เราเห็นมาจากไหนบ่ปวดตึกก็ได้
จับจอมขึ้นไปน้ำไป เนี่ยมันลงไปเรื่อยๆเนี่ย
เดี๋ยวมองก่อน ภาพมันอยู่ไหนบ่เงา ทุ่งหน่อย ตอนนั้นอยู่
หลายตัวตัวนี้ไหมหาตัวตัวนี้
ครับถือกระบาดแรกคุณ เพราะว่า เพิ่นเอาเกี่ยวกันไว้ แหน่เขาก็ซื้อมานี่
แหหมานตัวนี้
แหหมานเลย
ปั๊บหมานปั๊บ
ครับแม่น
เกี่ยวดีครับเนาะ
แหได้ไงมันแหตาไง ตามันไง ก็เลยเกี่ยวดี รุ่นหน่อยเราก็บ่ปวดออกเลย
บ่ปวดหัวย่านตัวนี้จริงเนาะ
น้อยเนี่ยนี่ ปรากฏตัวนี้เดียวพันกันรุ่นอยู่นี่ครับ
ออกแล้วพี่น้องออกแล้วครับตัวหนึ่งได้แล้วปลาจีน
พ่อครับเห็ดฟองมันแต่ว่ามันพันกันนี่นะ ปลาน้อยแล้วก็พัก หาดูมันได้หรือเปล่า
บรรยากาศ
แกเป็นคลองแค่ออกไปแค่
คุณตัวหนึ่งปลดบ่ได้ได้ดิ
เป็นไงวะ
คุณ นั่นเห็นว่านั่น
อ๋อถูก